วิ่งสู้ฟัดโควิดต้องวางรากฐานระยะยาวด้วย รัฐบาลพอใจ EEC เอกชนต่างชาติร่วมลงทุนร้อยละ 94 หนุนบอร์ดสกพอ.เร่งไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบิน ดึงเม็ดเงินอีก 5 แสนล้าน ดัน GDP ปีหน้า 4-5% สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชนรงค์ คุตโตในรายการจับกระแสเศรษฐกิจรู้ลึกรู้รอบเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ตั้งเป้าหมายการลงทุนไว้ 1.7 ล้านล้านบาทนับตั้งแต่เริ่มโครงการเมื่อปี 2561 ผ่านการดำเนินงานมาแล้ว 3 ปีโครงสร้างพื้นฐานในรูปแบบ PPP ที่เป็นทั้ง Project List รถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเฟส 3 สนามบินอุตภเปาท่าเรือแหลมฉบังและอุตสาหกรรมเป้าหมาย S-Curve รวมถึงงบบูรณาการต่างๆรวมแล้วได้อนุมัติวงเงินลงทุนไปถึงประมาณ 1,600,000 ล้านบาทหรือประมาณ 94% จึงถือได้ว่าเป็นความสำเร็จอย่างมากหลังจากรายงานให้บอร์ด EEC รับทราบสกพอ.หรือสำนักงานคณะกรรมการการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกเตรียมแผนงานรอบใหม่สำหรับ 5 ปีข้างหน้าวางเป้าหมายดึงเม็ดเงินลงทุนเข้าอีก 500,000 ล้านบาทช่วยดัน GDP ประเทศให้ขยับอีก 4-5% วันที่ 9 สิงหาคม นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมติดตามและรับทราบความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการต่างๆในเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ซึ่งประสบความสำเร็จตามเป้าหมายโดยมีรายละเอียดดังนี้คือ 1. ด้านการจัดหาแหล่งน้ำรองรับพื้นที่ EEC เพื่อแก้ไขปัญหาระยะสั้นและวางแผนระยะยาวให้ยั่งยืนโดยโครงการพัฒนาแหล่งน้ำและการจัดสรรทรัพยากรน้ำจนถึงปี 2580 มีทั้งสิ้น 38 โครงการรวมโครงการมูลค่าประมาณ 53,000 ล้านบาทปัจจุบันดำเนินโครงการแล้วเสร็จ 9 โครงการนอกจากนี้ยังมีโครงการผลิตน้ำจืดจากทะเลซึ่งคณะกรรมการพัฒนาทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะการทำงานทางเทคนิคการพัฒนาโครงการผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเลซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการศึกษาแนวทางการจัดทำโครงการนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงและพัฒนาอ่างเก็บน้ำคลองบางไผ่พื้นที่ 3,348 ไร่โดยมอบหมายให้กรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปรวมถึงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ 4 แหล่งที่มีศักยภาพสูงและสามารถนำมาใช้ได้ถึง 4,039 ล้านลูกบาศก์เมตร 2. ความก้าวหน้าในการลงทุน EEC ที่มีมูลค่าสูงถึงประมาณ 1,600,000 ล้านบาทโดยมีการลงทุนที่สำคัญเช่นโครงการร่วมลงทุนรัฐเอกชนซึ่งได้ผู้ลงทุน 4 โครงการหลักมูลค่ารวม 633,401 ล้านบาท การส่งมอบพื้นที่ให้กับเอกชนคู่สัญญาในโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบิน มีความคืบหน้าแล้ว 86% พร้อมส่งมอบภายในเดือนกันยายน 2564 รวมทั้งการยกระดับ Airport Rail Link ส่วนสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก จัดทำแผนแม่บทสนามบินอู่ตะเภาฉบับสมบูรณ์ พร้อมเริ่มว่าจ้างผู้ออกแบบระดับโลก และกองทัพเรือได้ออกแบบทางวิ่งที่ 2 และงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว 3. ท่าเรือแหลมฉบังได้ข้อตกลงในร่างสัญญาร่วมลงทุนกับเอกชนเรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการพิจารณาจากสำนักอัยการสูงสุด โดยจะเร่งเสนอครม.พิจารณาและลงนามในสัญญาต่อไป นอกจากนี้ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือกพอ.ครั้งที่ 2 ปี 2564 เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา ได้มีการพิจารณาแก้ไขปัญหาทับซ้อนโครงการรถไฟความเร็วเชื่อม 3 สนามบิน และโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ซึ่งเป็นช่วงที่ต้องใช้แนวทางและจำเป็นต้องมีโครงสร้างทางโยธาทั้งเสาและฐานรากร่วมกัน เรียกว่าโครงสร้างโยธาร่วม แต่ระยะเวลาการก่อสร้างและมาตรฐานทางเทคนิคทั้งสองโครงการไม่สอดคล้องกัน โดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ.กระทรวงคมนาคม และการรถไฟแห่งประเทศไทย จะหาแนวทางร่วมกันกับเอกชนคู่สัญญา ในส่วนปรับหลักเกณฑ์การร่วมลงทุนของรัฐ เพื่อชดเชยค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเอกชนคู่สัญญาอย่างเหมาะสม โดยยึดหลักไม่ให้เกิดงบประมาณเพิ่มเติม และแผนก่อสร้างทั้งสองโครงการมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยในเบื้องต้นให้สามารถรองรับรถไฟความเร็วสูงได้ที่ความเร็ว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเส้นทาง นายอนุชายังกล่าวเสริมว่านายกรัฐมนตรีได้ให้แนวคิดการจัดทำโครงการ EEC ให้วางแผนไปถึงอนาคต ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ระบบโลจิสติกส์ของกระทรวงคมนาคม เพื่อเชื่อมโยงกันกับการคมนาคมขนส่งภายในประเทศ ภูมิภาคและประเทศอื่นๆ อย่างเป็นระบบ รวมทั้งให้สอดคล้องกับการพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดต่างๆ ของกระทรวงมหาดไทยด้วย ทั้งนี้ปี 2561 ถึง 2564 มีการออกบัตรส่งเสริมการลงทุน นับว่าลงทุนจริง โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI แล้ว 878,881 ล้านบาท และหากแยกเป็นส่วนเฉพาะกับยอดขอรับการส่งเสริมใน EEC ไตรมาสที่ 1 2564 ก็ยังพบว่ามีมูลค่าที่ 64,410 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 39% ดังนั้นเมื่อมีแรงสนับสนุนจากหลายปัจจัย จึงประมาณการได้ว่าปี 2564 จะมีการลงทุนจากอุตสาหกรรมเป้าหมาย 250,000 ล้านบาท จะมีโอกาสขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือไม่ต่ำกว่า 350,000 ล้านบาท นับตั้งแต่ปี 2565 เป็นต้นไป เพราะอุตสาหกรรมที่ยังต้องพึ่งพาการส่งออก เช่น กลุ่มยานยนต์ฟื้นตัว แน่นอนว่าอุตสาหกรรมอื่นๆ ก็จะมีการขยับการลงทุนด้วยเช่นกัน คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามผู้ข่าวสารความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจได้ใหม่ในรายการจับกระแสเศรษฐกิจวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ